สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าออนไลน์อื่นๆนะครับมีการ โพสต์ การเปิดเผยของกระทรวงการคลังและ กระทรวงการท่องเที่ยว นะครับททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำนองนี้ครับ บอกว่าได้มีการเปิดเผยออกมาว่าจะมีการ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับโดยการแจก เป็นเงินหรือแจกเป็นคูปอง ให้ผู้ที่ 18 ปีขึ้นไปไปเที่ยวฟรีทั่วไทยว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะทำเพื่อ ให้กระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจก็ว่ากันไปเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมีการซบเซา ผู้ประกอบการ ที่พักโรงแรมนะครับสถานบริการต่างๆ นะครับ การค้าการขายเมืองเที่ยวเมืองรองเมืองท่องเที่ยวอะไรก็เงียบซบเซาเพราะตอนนี้จะมีการกระตุ้นว่ากันไปนะครับรายละเอียดต่างๆจะมีแพ็กเกจนู่นนี่นั่น ฝ่ายที่ ประกอบการการท่องเที่ยวก็จะมีแพ็กเกจต่างๆนานาออกมาเยอะแยะมากมาย นะตอนนี้ คนรออยากจะได้เงิน 3,000 ไปเที่ยวนี่ก็รอนะ ส่วนคนอยากจะได้เงินเยียวยา ที่ยังไม่ได้จ่ายอยู่มีกลุ่มเปราะบางมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีผู้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 4 กลุ่มนะมีประกันสังคมมาตรา 33 ที่ส่งเงินไม่ถึง 6 เดือนตอนนี้พม.บอกจะมีกลุ่มที่ 5 ที่ 6 ขึ้นมาเสริมเข้ามาเป็นกลุ่มวิกลจริตนะ กลุ่มผู้ค้าบริการทางเพศอะไรก็ว่ากันไปนี่จะ หาวิธีเยียวยามาเพิ่มอีกเป็นกลุ่ม 5 กลุ่ม 6 ก็ว่ากันไป อันนั้นเขายังรอเงิน แต่อันนี้จะแจกเที่ยวก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานาทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะ ว่าเป็นยังไงแทนที่จะจ่าย ของเก่าเสร็จก่อนก็คือพวกที่จะเยียวยานะ ก็มีคนวิจารณ์ต่างๆนานาพอดูข่าวทางโซเชียลที่แชร์กันออกไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปจะมีการแจก 18 ปีฟรีให้เที่ยวนะ และก็จะมีให้เงินคืนในกรณีที่จ่ายเกิน 3,000 ไปนี่ จ่ายเกินไปเท่าไหร่ก็จะให้คืนเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ว่ากันไป 10% ถึง 20% อันนั้นก็คือสิ่งที่โชว์อยู่บนโลกออนไลน์ตอนนี้ และยังมีก่อนหน้านี้อีกก็ยังบอกจะแจกคูปอง ให้เที่ยว ให้ 3 วัน ให้อสม.และบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนี่ที่เหน็ดเหนื่อยจากการต่อสู้กับโควิดมานานนี่ป้องกันโรคควบคุมโรคหรือแม้กระทั่งแพทย์พยาบาล อะไรก็แล้วแต่สาธารณสุข หมอรพสตอะไรก็ว่ากันไปที่รักษาโรคโควิดดูแลผู้ป่วยโควิดก็เหนื่อยไปเที่ยวซะมั่งแจกคูปองให้ 3,000 บาทต่อวัน แพ็กเกจให้ไปเที่ยวก็คือให้ไปเที่ยวฟรี3 วันนอน2 คืนว่ากันไป นะครับ เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจอสม.ก็ว่ากันไปนะครับนี่ก็คือแวดวงข่าวสารที่เกิดขึ้นในกระตุ้นการท่องเที่ยวจะมีทำนองนี้นะครับ แล้วเรื่องนี้นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังท่านว่ายังไงบ้าง ตามข่าวนะครับ จาก เว็บไซต์มติ ไทยรัฐออนไลน์หรือเปล่า หรือมติชนออนไลน์นี่แหละ ที่ลงข่าวเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนช่วงค่ำๆเป็นทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งแหละ บอกว่านายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเนี่ยปฏิเสธนะครับปฏิเสธข่าวไม่ได้พูดว่ากระทรวงการคลังจะแจกเงินเที่ยว หรือไม่ได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวไหนนะ คือเรื่องเที่ยวนี่ท่านว่าท่านไม่ได้พูดว่ากระทรวงการคลังจะแจก แต่เรื่อง ให้รอฟังจากมติครม.ก็แล้วกันท่านว่า ท่านปฏิเสธว่าท่านไม่ได้พูดเรื่องท่องเที่ยว และไม่ได้ให้สัมภาษณ์ สำนักสื่อข่าว ไหนเลยนะ ระวังนะอย่ามาเข้าใจผิดว่าท่านเป็นคนแถลงข่าวแล้วนะว่าจะมีการแจกเที่ยว 3,000 อะไรทำนองนี้ระวังคนที่ดูข่าวโซเชียลแล้วจะมาเข้าใจผิดว่า กระทรวงการคลังจะแจกแล้ว โดย บอกว่านายลวรณแสงสนิทเป็นผู้เปิดเผยท่านว่าอันนั้นระวังดีๆระวังจะเข้าใจผิดเพราะว่าท่านยังไม่เคยได้แถลงข่าวหรือให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไหนเลยว่าคลังแจก 3,000 ไปเที่ยวยังครับ ส่วน มันจะเป็นอย่างไรก็ให้รอฟังมติคณะรัฐมนตรีท่านว่าอย่างนั้น ซึ่งตอนนี้เรื่องเที่ยวไม่ว่าจะเที่ยวอะไรเที่ยวยังไงเที่ยวที่ไหนอสม.ทำนองนี้ ยังไม่มีมาตรการเหล่านี้ออกมาครับเพราะยังไม่ได้เข้า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับ ส่วน จะใช้วงเงินจากไหน จัดไปเที่ยวนั่น เขาจะมีอย่างนี้นะครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนนี่ มันจะมีงบอยู่ 4 แสนล้านบาทสำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับเป็นงบเงินกู้1ล้านล้านบาทนะครับ ส่วน6แสนล้านบาทเนี่ยเขาจะเยียวยาประชาชนในการ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดใช้งบ6แสนล้านบาท อีก4แสนล้านบาทเนี่ยจะเป็นงบสำหรับดำเนินการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับประเทศไทยให้มีเศรษฐกิจฟื้นฟูขึ้นเนื่องจากเศรษฐกิจซบเซานะครับ เขาก็ให้หน่วยงานต่างๆของภาครัฐไปเสนอโครงการ เสนอมาตรการเสนอโครงการ ให้ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเอาไปพิจารณานะครับ นายลวรณท่านว่าอย่างนี้ ส่วนการจะท่องเที่ยว 3,000 อะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของกระทรวง การท่องเที่ยวเขาคงจะไปเสนอนะครับ เสนอโครงการเข้าไปยังสภา พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติยังไม่ได้รับการพิจารณา หลังจากได้รับการอนุมัติและพิจารณาแล้วนั่นจะต้องมากำหนดมาตรการต่างๆ ว่าจะจับทำยังไงแจกยังไงเที่ยวยังไงก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จ จะต้องนำเข้าที่ประชุมครม.ก่อน เมื่อเข้านำเข้าที่ประชุมครม.เสร็จแล้วครม.อนุมัติครม.เห็นชอบนู่นจึงจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ในเบื้องต้นโฆษกกระทรวงการคลังบอกว่ายังไม่ได้พูดว่าจะแจก ส่วนมันถ้ามันจะมีในอนาคตก็ต้องไปฟังครม.เขาว่ายังไง หลังจากเขาประชุมกันแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนมาก ตามที่เป็นข่าวตามโซเชียลอยู่ทุกวันนี้ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยก็ได้ เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามาตรการก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวิธีคิดคิดไปคิดมา จนล่าสุดนู่นแหละจึงจะเป็นความจริงเมื่อครม.อนุมัติแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า นายลวรณแสงสนิทในฐานะโฆษกกระทรวง การคลังปฏิเสธว่า ยังไม่เคยได้บอกใครว่าคลังจะแจก 3,000 ให้ไปเที่ยวครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ